สวัสดีครับผมกบนาครับ วันนี้ครับผมมีตัวเลข ต่องวดนะครับของ แเม่หงษ์ครับ ซื้อเม่หงษ์เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะอ๋อเลยก็ได้ครับเพราะว่า เรามักฝันเห็นเกี่ยวกับ ในหลวง งวดเมื่อกี้ครับ เม่หงษ์ถูกเลข3ตัวตรงๆเลยครับแบบไม่ต้องกลับคือ907ความฝันของเราเราฝันเห็นพระองค์ท่านร.9ครับ เลขรหัสพระองค์ท่านก็คือ901และ907เม่หงษ์ฝันเห็นงวดนี้คือตรงๆเลยครับ คือเลขไปออกย้อนหลังแต่เม่หงษ์ตามซื้อเลขตัวเดิมครับที่เราเล่าความฝันให้ฟัง หลังจากที่เลขออกเม่หงษ์ฝันต่องวดเลยครับฝันว่าเห็นพระองค์ท่านร.9นั่งอยู่บนหลังช้างครับ นั่งอยู่บนหลังช้าง ความฝันของเราคือหลังจากที่ว่าเพิ่นถูกเลขแล้วเพิ่นก็เอามาฝันครับ ฝันไม่ยาวครับฝันสั้นๆเพิ่นว่า เห็นพระองค์ท่าน ทรง นั่ง อยู่บนหลังช้างคือบ่แน่ใจว่าเป็นช้าง สีหยังนะเพราะว่าเราบอกว่ามันคลับคล้ายคลับคลาแต่มองไม่ชัดแต่เห็นว่ามันเป็นช้างตัวใหญ่ เป็นช้างตัวใหญ่แห้งแล้วก็มี งานี่คืออย่างยาวเลยเด้ อย่างยาวเลย คือในความฝันนี่คือพระองค์ท่านนั่งอยู่แค่ องค์เดียว แล้วก็มีช้าง ซึ่งช้างเนี่ยคือ ประมาณว่าในความฝันเราบอกว่า ไม่ใช่อุทยานไม่ใช่สวนสัตว์แต่เหมือนกับอยู่ในป่า เหมือนกับอยู่ในป่าแล้วก็ ช้างนะคือพระองค์ท่านเดินเดินเดินไปช้างตัวนั้นช้างเชือกนั้นคือ กินกล้วยนะครับ กินกล้วยคาต้นเลยเด้ แบบว่าเอางวงครับ เป็นหลากกล้วยนะ กินเต็มคาปากเลย ช้างเชือกนั้น แต่ว่าเม่หงส์นี่คือเราบอกว่าเราบ่ได้สังเกตช้างว่าเป็นสีหยังสังเกตแค่ว่ามีพระองค์ท่านร.9นั่งอยู่บนหลังช้างและก็ช้างนะคือ เอางวงนะครับ ดึงกล้วยขึ้นมากิน แล้วก็ ฝันประมาณนี้ครับ ฝันสั้นๆครับฝันไม่ยาวปกติเม่หงส์ก็เรากับฝันบ่ยาวครับเราฝันสั้นๆแต่นี่คือเป็นฝันต่องวดครับฝันต่องวดของเม่หงส์เลย หลังจากที่เลขออกแล้ว คืนนั่นแหละเรามาฝันแล้วก็หลังจากนั้นคือได้คุยกันกับผม ฝันต่องวดบ่ไหนครับอาจจะมากก็ได้คือส่วนใหญ่เม่หงส์ฝันเห็นแค่พระองค์ท่าน หลายงวดแล้วครับประมาณ6งวดแล้วบ้างนี่คือเราฝันเห็นแต่เกี่ยวกับ ในหลวง แล้วก็ถูกเลขมาหลายงวดแล้วนะครับถูกเลขมาหลายงวดแล้วเกี่ยวกับฝันเห็นทั้งร.9บ้างร.10บ้าง แล้วก็ถูกเลขมาแทบทุกงวดและก็เลขตัวนี้คือ907นี่คือออกตรงเป๊ะ เราก็ซื้อไว้ครับ อาจจะได้ไม่เยอะเนาะเพราะว่าเราก็ซื้อเลข บ่หลายสินะขนาดได้ไม่เยอะครับ ก็ยังได้800,000ก็คือซื้อไม่เยอะได้นี่คือเราซื้อเลขแค่ไม่กี่หางครับแต่หนึ่งในนั้นคือ907แบบตรงๆเลย เลขออกนี่เราว่าเราจะโทรหาผมตั้งแต่หลังจากเลขออกเลยเด้ ว่าจำความฝัน แม่ได้บ่คือผมจำได้ครับว่าความฝันของไผเป็นยังไงเลขตัวใดผมจำได้หมดเลยเห็นบอกผมถึงบอกว่า ขอโทษขออภัยเนาะว่าเลข907คืองวดที่ผ่านมางวดพุ่น มีเยอะมากแต่ว่ามันไม่ออกต่องวดแต่ว่าคนที่โชคดีครับคนที่โชคดีก็คือคนที่ ตามความฝันเก่า เราก็ถือครับหลายๆคนครับที่ว่าฟังความฝัน ของทางช่อง จะรู้ว่า ของแต่ละคนที่ว่าเพิ่นฝันเนี่ยคือเพิ่นจะบ่เล่าซ้ำเด้เพิ่นจะบ่เอาความฝันใหม่มาเล่าพร้อมเพิ่นจะขอตามเลขความฝันตัวเก่าอยู่หลายๆคนที่ฟังอยู่น่าจะรู้นะครับเนาะ และที่สำคัญคือ ตัวเลขเนี่ยคือ ผมเนี่ยก็อยากเน้นเลข3ตัวให้ทุกคนได้พิจารณาและก็ส่วนใหญ่มันออกเลข3ตัวจริงครับผม มื้อนี้ เราความฝันมาเราก็ตีเลขให้ฟังนะครับแล้วก็ตีเลขให้พร้อม หรือว่าเลขมันจะออกตัวเก่าบ่งวดนี้เราว่า เกี่ยวกับพระองค์ท่านเนาะ อย่าเพิ่งตีเลขครับอันนี้คือเกี่ยวกับพระองค์ท่านก่อน เลขก็คือมีเลขหยัง ก็มี901ครับเลขตัวเดิม901หรือจะมาตัวเดิมว่า907เลขเกี่ยวกับพระองค์ท่านก็คือ8905นี่คือเกี่ยวกับพระองค์ท่าน 1,000,000% ครับ และก็อีกเลขตัวหนึ่งที่ว่าเกี่ยวกับช้างเนาะพระองค์ท่านขี่ช้างก็มี9ช้างก็เป็น9นะเก่าๆอีกแล้ววันนี้ แล้วก็ช้างกินกล้วยนะ ช้างกินกล้วยนี่คือเคยบอกฝันพร้อมแล้วก็เลขงวดนั้นออก29หรือจะมา เลขเนี่ยนะช้างก็เป็น9กล้วยก็29แล้วก็กินด้วยวันนี้ หรือจะออกเลขตัวเก่าบ่ แต่ว่าไม่หงครับเราตี927แม่นบ่บ่แม่นเราตี297 297เราตี729 927นะครับผมเราตีเลขอันนี้คือเกี่ยวกับช้างนะเพราะว่าช้างก็เป็น99อยู่แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ครับแต่เราตีหางเดียวนะครับเราตีหางเดียว เราตี927นี่ครับเราตี จากตีจากยังกับพระองค์ท่านตีกับช้างพระองค์ท่านก็เป็น9แล้วก็ กินกล้วย เราก็เลยตีตัวนี้ทางเวลาคนครับตีเลขเป็นตัวอื่น กับบัวกันครับเนาะก็ไม่ว่าขอให้ถูกครับ ทีละคือผมคิดตามผมเลยคือเราตี927น่าจะเป็นช้าง กินก็คือ92อยู่แล้ว แล้วก็ช้างอีกลักษณะหนึ่งตีเป็น7นะแล้วก็เลยตีเป็น927แต่ว่า9ยังอยู่ข้างหน้าอยู่นะเหมือนกับ907 งวดนี้เราก็เลยตีเป็น 927 ก็คือพระองค์ท่านเลข 9 อยู่แล้ว แล้วก็ช้างก็เป็น 9 อยู่แล้ว 99 ก็เป็น 2 ใช่ไหมครับ 9 มี 2 เหยียบ 2 อย่าง เราก็เลยเป็น 927 น่าจะประมาณนี้ครับ นี่นะน่าจะความหมายของเราครับ นี่คือตัวเลขเกี่ยวกับพระองค์ท่าน เม่หงตีเลขพระองค์ท่านนั่งอยู่บนช้างกินกล้วย 927 หางเดียวครับ แต่เกี่ยวกับพระองค์ท่านก็คือมี 901 เนาะ 901 หรือ 907 ตัวเดิม แล้วก็ 89 แล้วก็ 05 เกี่ยวกับพระองค์ท่าน แต่ว่า 13 นี่ครับเฮ็ดจะได้กับมาดอกครับไอเกี่ยวกับวันพระสวรรคตของพระองค์ท่าน 3113 เนี่ยคือมายากมาก อาจจะไม่มาเลยก็ได้ อาจจะอยู่ในนี้ครับ อาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ คือเม่หงษ์ของฝันเราครับ ส่วนใหญ่จะมา 3 ตัว ส่วนน้อยครับจะมาเลขแค่เลข 2 ตัวครับ ส่วนน้อยเลย แต่ส่วนใหญ่คือเราบอกว่าเลข 3 ตัว มาแทบทุกงวด เราบอกความฝันในผมนี้ฟังก็คือประมาณ 6-7 ครั้งนะครับ ของปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้ ผมกับรู้สึกว่าความฝันของเราครับ เราความฝันมานี่คือส่วนใหญ่จะเข้าเลขจริงๆครับ คือทุกคนเคยได้ยินชื่อแล้วครับเนาะคือเม่หงษ์ เราหลอกความฝันมาเกี่ยวกับพระองค์ท่านเนี่ยคือแทบทุกงวดเลย แล้วก็เลขเข้าบ้าง เว้นบ้าง แล้วก็เข้าเข้าเข้าจริงนะครับ งวดนี้ผ่านไปแล้วครับ คือหนึ่งงวดคือ 907 แบบตรงๆเลย งวดนี้แล้วก็ฝันเห็นอีกแล้วหรือไม่แน่ครับ อาจจะมางวดนี้อีกงวดก็ได้ 16 เมษายน 66 เลขตัวใดที่หลายๆคนคิดว่าอาจจะมา หรือว่าเลขตัวใดที่ว่าเฮาคิดว่าเฮาแปลไปนอกเหนือจากนี้ก็ลองพิจารณากันนะครับผมเพราะว่าผมบ่ได้แปลเลขให้มันหลายตัวเนาะเดี๋ยวหลายๆคนที่สับสน เอาเป็นว่าตัวเลขของแต่ละคนที่ว่าแปลได้ก็ขอให้จดไว้ครับ แล้วก็ไปคอยพิจารณาเปรียบเทียบกับความฝันของคนอื่นก็ได้ ผมก็อยากนำเสนอเกี่ยวกับตัวเลขของแต่ละคนครับที่ว่าเพิ่นฝันแม่น แต่ละคนครับถ้าหากว่าเลขไม่เข้า เพิ่นก็จะตามเลขตัวเก่าล่ะ จนกว่ามันจะออกก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับมันๆขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ